ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ่าวเจริญยนต์ มาลองดูค่ามาตรฐานลองทดลองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดใจเครื่องใหม่แล้วลอง test ดู หลายๆรุ่นนะครับเปิดจะได้เรียนรู้
เปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะ อืมอืมเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย
ครับ อ่าสีดำขั้วลบ สีแดงขั้วบวกแบตเตอรี่แล้วก็สีเขียวอ่อนเหมือนกันนะครับยามาส่วนใหญ่จะเป็นสายสีเขียวอ่อนนะครับต่อออกมาแล้วก็เสียบ สายเกลายนะครับ สรุปไม่อยู่ ครับของ grand filano ครับอยู่ใต้เบาะนะครับ เสร็จแล้วเสียบเครื่องมือ อ่ะทีนี้ครับเข้าหน้าพารามิเตอร์ไอหน้าเครื่องมือนะครับ Doctor Api รอเข้าระบบ เหมือนกัน ครับเก้าเหมือนเก้าเหมือนกันเลยแล้วก็เลือกยี่ห้อครับ ยามาหน้าที่สองเลยยาวไปเลย รุ่นที่สิบสองยามาเห็นไหมครับเลยก็เสร็จแล้ว standard อ่ะทีนี้ก็วิเคราะห์เหมือนกัน อ่ามันมีสองอย่าง มันมีวิเคราะห์กับหน้าพารามิเตอร์ มันไม่เหมือนหน้าหน้าอยู่อยู่หน้าเดียวใช่ไหมอันนี้มันแยกสองหน้าเหมือนกันนี่มันจะขึ้นข้อความแบบนี้ครับเปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง off แล้วกดปุ่มโอเคหลังจากนั้น เปิดสวิตช์กุญแจเป็นตำแหน่ง on ครับ เปิดกดปุ่มโอเคครับ กดปุ่มโอเคเปิดสวิตช์กุญแจ
จนเปิดใจ
โอเคพอเปิดแจปุ๊บมันก็เข้า เข้าไหม กลาง เนี่ยเราจะรู้อันนี้เป็นหน้าปลาจะไม่เหมือนนะเราดูคร่าวๆ ตำแหน่งลิ้นเร่งครับ สิบหกจุดแปด องศาของยามาจะดูยากนะมันจะบอกเป็นองศาเอากดเป็นหน้าต่อไปครับกดลูกศรลง มันจะช้าหน่อยความดันในต้อดีร้อยกิโลปาการอันนี้รู้คร่าวๆพื้นฐานเราต้องเรียนรู้เองนะครับว่ารุ่นไหนค่ามาตรฐานประมาณเท่าไหร่เอากดไปดูเรื่อยๆครับทีละตัว อุณหภูมิอากาศเก้าครับยี่สิบเก้าองศาอากาศตอนนี้นะ ก็คือดูเก้าก็ประมาณนี้ คือมันไม่เปลี่ยนจะรู้ว่าเซนเซอร์ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว สัญญาณความเร็วครับ อันนี้ยามาที่เจอบ่อยคือรหัสสี่สองนี่แหละความเร็วแต่ว่าไมกาดก็ มีปัญหานะครับ
อืม
แล้วจะเร่งไม่ได้สายไมกาดสำหรับยามานะครับโอเคกดไปเรื่อยๆ แรงดันแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ครับ อันนี้ให้ดูหน้าประดานนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ตอนนี้สามสิบหกองศาเพิ่งขี่มาเมื่อกี้นิดเดียว ขาสวิตช์ขาตั้งข้างเปิดอยู่ คือเปิดถึงใจได้ครับถ้าปิดก็จะไม่ได้ อันนี้ทดสอบก็ทดสอบอะไรได้อันนี้ก็ว่ากันนะครับ
กดแบ็ค
มีประมาณนี้โอเค back ออกมา ตรงนี้อาจจะดูยากเอาขึ้นบนขึ้นบน เสร็จแล้วเรือครับ ยามามีหมวดน้ำมันด้วยนะครับเหมือนเดิมครับปิดกุญแจก่อน
ปิดกุญแจ ปิดปิดปิดกุญแจก่อน
เหมือนเดิมปิดกุญแจก่อน แล้วกดปุ่มโอเค แล้วเปิดกุญแจ
เปิดกุญแจเลยไปตัว
เนี่ยแค่นี้ขั้นตอน
อืมแล้วก็สตาร์ท
เสร็จแล้วดูวันนี้ก่อนก็ได้ก่อนสตาร์ทเหมือนกันในฮอนด้าครับ อ่ะครับ แรงดันบรรยากาศเข้ามา ร้อยจุดเจ็ด ของ Honda เก้าสิบเก้านะเป็น Honda นะ แรงดันแบตเตอรี่สิบสองโวลต์องศาตำแหน่งนี้มันบอกเป็นโวลต์นะอย่ามา คนละเรื่อง Honda แต่ว่าไม่ได้ศูนย์นะ Honda เป็นศูนย์
อ๋อยามาจะเป็น
อย่ามาทีนี้เราไปดูค่ามาตรฐานว่าต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ใช่ไหมยุ่งยากกว่ายุ่งยากกว่าโอเคกดเลื่อนมากันละ มันมีสามหน้า ไอ้ค่าต่างๆนี่เป็นศูนย์มาเลยแล้วก็รอบลมเบา อุป